ทุกคนรู้จักไพ่เขี่ยไหมครับ ถ้าไม่ไม่เป็นไร มาดูกันครับ นี่คือเพียไคไพ่เขี่ยยุคใหม่ การ์ดเกมแนวใหม่ ที่มีรากฐานมาจากไพ่เขี่ยและเกมต่อสู้มาผสมกัน บอกเลยว่าโคตรมัน ผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศ หรือบางคนอาจจะรู้จักในนาม ReviewMan ผมเป็นนักพากย์ครับ และก็เป็นยูทูบเบอร์ช่อง ReviewMan ด้วย โกไค ซิว่า ใช่ ฉันจำนายได้แล้ว แน่นอนฉันจำนายได้ อะล้อเล่นครับ แข่งจบแล้วไปหาอะไรกินกันดีไหมครับการไม่ยอมแพ้นี่ละ แต่ยิ่งแสงเจิดจ้าเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งดำมืด เอาล่ะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่มีความฝันเยอะครับ ผมชอบพากย์การ์ตูน ชอบดูการ์ตูน ชอบของเล่น ซึ่งเอาจริงๆแล้วตอนนี้ก็ได้ทำหมดทุกอย่างที่ชอบเลย เข้าเรื่องเพียไคกันแล้วด้วยความที่เราเนี่ยชอบการ์ตูนและของเล่นมาก เราจึงอยากจะทำการ์ตูนและของเล่นของเราขึ้นมาเอง ซึ่งนั่นก็คือเพียไคนี่เอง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 เพียไคคืออะไรครับ เพียไคคือการ์ดเกมที่มีรากฐานหรือ base มาจากไพ่เขี่ยคนรุ่นรุ่นพี่รีวิวแมนเนี่ยจะต้องรู้จักไพ่เขี่ยอย่างแน่นอน แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับ ไม่เป็นไร มารู้จักพร้อมๆกัน ไพ่เขี่ยก็คือการเอาการ์ดสองใบเนี่ยมาเขี่ยสู้กัน และถ้าอีกฝ่ายคว่ำเราหงายแล้วทับอีกฝ่ายได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือจบเกมแล้ว แต่เพียไคจะมีมากกว่านั้นครับ การ์ดทุกใบหรือว่าทุกตัวละครเนี่ยจะมีความสามารถที่ต่างกันออกไป ไม่ใช่แค่เขี่ยทับอีกฝ่ายแล้วจะจบ แต่มันมีเรื่องของจำนวนเลือด เกจพลังการชาร์จพลังการใช้ท่าไม้ตายสุดอลังการ ไม่ว่าจะการเขี่ยได้สองที เขี่ยแล้วทำให้คนอื่นเขี่ยตามเรา เขี่ยแล้วโจมตีทีเดียวเสียเลือดโคตรเยอะ และมันจะมีอีกเยอะเลย ยิ่งตัวละครเยอะความสามารถยิ่งเยอะความสนุกก็ยิ่งเยอะตามครับ คืออยากจะบอกว่ามันสนุกมากนะ สนุกมากจริง ๆ เด็กรุ่นใหม่ถ้ายังไม่รู้จักนะครับ อยากให้ลองเล่นกันจริง ๆ นะครับ เพราะมันไม่ใช่การ์ดเกม ที่แค่คุณมีการ์ดเทพๆและดวงดีหน่อย แบบว่าจั่วเทพๆก็ชนะได้แล้วไม่ใช่ เพราะว่าความเทพของเพียไคเนี่ยจริง ๆ แล้วอยู่ที่ฝีมือของคุณด้วย ความสามารถของการ์ดก็ด้วย แบ่งออกเป็นครึ่งๆเลย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้จักเพียไคมากขึ้นกว่านี้แล้วก็รอดูคลิปต่อไปกันนะครับ